สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับผมก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะเรากลับมากันอีกครั้งนะคะสำหรับการรีวิวคีย์บอร์ดทุกคน แต่ว่าครั้งนี้นะคะจะไม่เหมือนครั้งอื่นๆแน่นอนนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะจะเป็นเจ้านี่เลยค่ะ เป็น AJAZZ นะคะ AK680 Max HE ทุกคนอาจจะแบบเอ๊ะแล้วมันแตกต่างยังไงนะคะ มันก็เหมือนคีย์บอร์ดทั่วๆไปที่แก้วเคยรีวิวหรือเปล่าบอกเลยว่าตัวนี้แม้แต่แก้วเองก็ยังไม่เคยนะคะ ยังไม่เคยได้ลองใช้นะคะ มันจะเป็นสวิตช์แบบแม่เหล็กทุกคน อยากรู้ว่ามันแตกต่างยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
เรามาดูในกล่องกันบ้างนะคะทุกคนในกล่องก็จะมีนะคะเป็นคู่มือนะคะการใช้งานนะคะแบบนี้ ก็จะมีบอกอยู่นะคะจะเป็นภาษา อังกฤษนะคะแล้วก็ภาษาจีนเนาะจะไม่ได้มีแบบว่าภาษาไทย support นะก็ภาษาอังกฤษก็มันก็พอจะรู้อยู่นะทุกคนว่าอะไรเป็นอะไรนะคะนี่ก็จะเป็นคู่มือนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของที่ดึง keycap กับสวิตช์นะคะจะอยู่ในอันเดียวกันแบบนี้ แล้วก็สายนะคะซึ่งจะยาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบใหญ่นะคะทุกคนจะเป็นสาย USB Type C นะคะความยาวเนี่ยอยู่ประมาณ 1.5 นะทุกคน อ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยทุกคนคีย์บอร์ดเรารู้อยู่แล้วแต่ว่าแก้วอยากจะบอกว่าแก้วชอบตัวของฝาครอบมากทุกคนไม่ใช่ว่าแบบลายสวยหรือว่าอะไรนะคือด้วยความที่สมัยนี้ค่ะคือ เวลาที่เราจะได้ฝาครอบมามันจะต้องซื้อคีย์บอร์ดที่ค่อนข้างที่จะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงเนาะซึ่งถามว่ามันสำคัญยังไงเผื่อแบบบางคนอาจจะแบบไม่ได้สนใจตรงนี้นะแต่ว่าแก้วเป็นคนนึงนะคะก็คือเวลาที่เราใช้เสร็จอะค่ะเราจะครอบเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อปิดฝุ่นทุกคน เพื่อปิดฝุ่นนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คือฝุ่นบางทีฝุ่นในห้องมันเยอะมากแล้วเวลาโดนฝุ่นเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้คีย์บอร์ดของเราอ่ะอาจจะเกิดอาการเสียขึ้นได้นะทุกคนเรามาดูในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะตัวนี้นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะก็จะมีแบบ3สีนะคะ3สีในตัวเดียวกันก็คือจะเป็นในส่วนของสีกรมนะคะแล้วก็เป็นสีแบบฟ้าครามนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบสีออกครีมครีมนะคะไม่ได้ออกแบบขาวนะทุกคนนี่ส่วนวัสดุนะคะตัวนี้จะเป็นแบบ ABS นะคะด้านข้างจะมีไฟแสดงสถานะนะคะแล้วก็ ส่วนด้านล่างจะมีโลโก้ AJAZZ นะคะเป็นสกรีนแบบนี้นะคะด้านบนจะเป็นช่องเสียบสาย Type C อยู่ด้านบนแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังนะทุกคนนี่ ด้านหลังนะคะก็จะมียางกันลื่นนะคะทั้งหมด4จุดแบบนี้นะคะแล้วก็จะมี ขานะคะสามารถปรับระดับนะคะได้2ระดับ ส่วนงานประกอบนะคะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเนี๊ยบมากๆนะคะสมกับราคามากๆเลยในส่วนของไฟนะคะ RGB นะคะกับฟังก์ชันเนี่ยแก้วจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกให้นะคะเนื่องจากแบบว่ามันค่อนข้างที่จะคล้ายกับคีย์บอร์ดหลายๆตัวที่แก้วรีวิวมานะคะมันก็จะเป็นเหมือนข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้สวิตช์ดีกว่าเพราะว่าสวิตช์เนี่ยคือตัวเด่นของเจ้าตัวนี้เลยทุกคนต่อไปนะคะเราจะไปดูในส่วนของการตั้งค่านะคะสวิตช์ว่าสวิตช์แบบแม่เหล็กนะคะมันเป็นยังไงนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องตั้งค่าผ่านตัวโปรแกรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเรามาดูกันในส่วนของสวิตช์กันบ้างนะคะทุกคนต้องบอกว่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันทุกวันนี้เนาะส่วนใหญ่มันจะเป็น สวิตช์ mechanical นะคะแต่ว่าตัวนี้ความพิเศษของเขาคือจะเป็นสวิตช์ magnetic ทุกคนซึ่งมันเป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวแก้วให้ดู ความแตกต่างของเขานะคะคือส่วนใหญ่อะถ้า mechanical อะค่ะทุกคนมันจะมีเป็นขาเหล็กนะแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่มีขาเหล็กนะทุกคนนี่มันจะเป็นขาพลาสติกแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ เห็นวงกลมๆตรงกลางไหมทุกคนนี่สีขาวเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ตรงนี้นะคะมันจะเป็นแผ่นแม่เหล็กนะทุกคนซึ่งมันเอาไว้ทำอะไรมันจะเอาไว้รองรับกับส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะคะเวลาเรากดเนี่ยมันจะว่าวัดระยะได้ว่าเรากดไปด้วยความลึกอะไรประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่แบบนี้แล้วก็ในส่วนของแผงคีย์บอร์ดนะทุกคนตัวนี้นะคะเห็นไหมมันจะเป็นเพจของอลูมิเนียมทุกคนซึ่งเพจอลูมิเนียมอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเราจะเจอได้พวกตามแบบคีย์บอร์ดแบบคีย์บอร์ด mod หรือพวกคีย์บอร์ดที่มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะถึงจะมีแบบว่า เป็นเพจอลูมิเนียมแบบนี้นะคะซึ่งเป็นชั้นนี้เนาะแล้วก็ด้านในทุกคนมองเห็นไหมสีขาวๆรองจากอลูมิเนียมจะมีแผ่นสีขาวตรงนี้นะคะจะเป็นโฟมนะคะซึ่งเป็นแผ่นโฟมรองรับ เป็นแบบเก็บเสียงอะทุกคนก็คือพวกสาย mod อาจจะชอบนะเพราะว่าเวลาเรากดอะค่ะมันจะค่อนข้างซับเสียง ได้ค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ส่วนสีดำนะคะก็จะเป็นแผ่นของ PCB สีดำจะเป็นแผ่น PCB แบบนี้นะคะนี่ มีเพราะว่าที่บอกอะค่ะคือ เวลาเราใส่ลงไปอะตรงนี้แหละค่ะที่มันจะไปรองรับกับแผ่น PCB ด้านล่างนี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสวิตช์นะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของตัวโปรแกรมนะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาโปรแกรมของเขานะคะก็ถ้าเราใช้รุ่นไหนเนี่ยทุกคนมันก็จะขึ้นมาในส่วนของหน้าเมนหลักตัวนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของการตั้งค่านะคะนี่ตั้งค่าพวกฟังก์ชันนะคะแล้วก็จะเป็นในส่วนของมาโครนะคะสามารถตั้งค่ามาโครได้นะคะแล้วก็จะสามารถปรับแต่งไฟล์ได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตรงนี้คือเด่นมากๆทุกคนมีการแชร์มาโครได้คือเราเนี่ยสามารถใช้มาโครของคนอื่นได้นะคะแล้วก็ถ้าเราแบบตั้งมาโครของเราแล้วเราอยากจะแชร์ให้คนอื่นก็ทำได้เช่นเดียวกันนะคะสามารถโหลดในนี้ได้เลย
เรามาดูในส่วนของการตั้งค่านะคะ เดี๋ยวแก้วเนี่ยจะทำให้เห็นภาพแบบง่ายๆ ก็คือแบ่งเป็นแบบ2แบบละกันเนาะ ก็คือแบบใช้เล่นเกมที่แบบสะกิดสะกิดกับคนใช้ทำงานทั่วไปนะคะ จะได้เห็นภาพง่ายๆในการตั้งค่านะคะ ก็
เดี๋ยวแก้วจะเลื่อนด้านขวานะคะ ไปบนสุด ก็คือตื้นสุดนะคะ แล้วเราลองกดสมมุติว่าเราใช้ตัว W ลืม confirm <laughs> โทษโทษโทษทุกคน <laughs> แก้วก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ได้นะทุกคน อ่ะ เราอย่าลืม confirm ทุกครั้งนะทุกคน อ่ะ นี่ทุกคน ทุกคนเห็นไหม แก้วแค่ แตะแตะ นี่ แตะ แตะจริงๆ ถ้าแถบส้มมันแทบจะไม่ขึ้นเลยอะ เพราะว่าแก้วเลื่อนไปบนสุดนะ นี่แก้วแค่แบบแตะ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  อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ก็คือที่บอกอะ มันเหมาะสำหรับคนที่แบบแค่อยากจะสะกิดจริงๆอะ แค่แบบติ๊ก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  สะกิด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 นะคะ แต่ถ้าเราจะใช้ทำงาน เราไม่ได้ต้องการที่แบบสะกิด เพราะเราต้องการแบบว่าความแม่นยำในการใช้งาน เราก็ปรับลงมา สมมุติว่าปรับลงมาประมาณนี้เลยอะ ปรับลงมาก็คือให้มันกดลึก อ่ะ ระหว่างนี้แกจะลองสะกิดเหมือนเดิม ทุกคนเห็นไหม สีส้มขึ้น อ่ะ เดี๋ยวแก้วลงให้อีกได้ อ่ะ เห็นภาพไปอีก อ่ะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เอาให้สุดเลย อ่ะ สุดละ โอเค อ่ะ เดี๋ยวแก้วลอง เป็นคนที่แบบนิ้วแทบไม่มีแรง <laughs> อาจจะดูขัดใจนิดนึงนะ เพราะว่าแก้วเห็นไหมทุกคน แถบสีส้มขึ้นแต่ key test ไม่ขึ้น นี่ เพราะว่ามันต้องกดลึกๆ อันนี้ไม่ใช่แบบสะกิด แต่ถ้าเรากดลึกๆ นี่ ลึกๆ มันจะติด แต่ถ้า สะกิดแบบเดิม แถบขึ้น แต่อักษรไม่ขึ้น นี่ก็คือทำให้เห็นแบบง่ายๆเลยว่า ถ้ายิ่งตื้นจะสะกิดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไวรัว แต่ถ้าใช้งานแล้วปรับการตั้งค่าของการกด มันก็จะค่อนข้างที่จะต้องใช้น้ำหนักนิ้ว ก็คือเอาง่ายๆเราอาจจะต้องรู้น้ำหนักนิ้วตัวเองว่าน้ำหนักนิ้วเราใช้ประมาณไหนทุกคน
สรุปนะคะ จุดเด่นของคีย์บอร์ดนะคะ AJAZZ AK680 HE ตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าจุดเด่นของเขาอย่างที่รู้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ magnetic นะคะ หรือว่าที่เรียกกันว่าแบบสวิตช์แม่เหล็กนั่นเองทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อนะคะ ได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะคะ ที่สำคัญเลยทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จะเป็นโปรโมชั่นวันที่ 15 กุมภานะคะ นั่นคือ 2.15 Mid Month นะทุกคน ลดสูงสุด 50% คือลดเยอะมากๆนะคะ หรือว่าสามารถสั่งซื้อนะคะได้ที่ JIB Official Shop นะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ในเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ 2568 นี้นะคะ Shopee เนี่ยร่วมโครงการกับ Easy E-Receipt นะคะ 2.0 ช้อปดีมีคืน 2568 นะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อสินค้าใน Shopee สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวแก้วจะทิ้งลิงก์นะคะในการสั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางร้านค้าของ Tsunami ที่ Shopee นะคะ หรือว่า Tsunami Channel นะคะ หรือกดได้ที่ ตัวที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าคีย์บอร์ด AJAZZ AK680 นะคะ Max ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าถูกใจสายเล่นเกมอย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะแบบคนที่ใช้คีย์บอร์ดในการเล่นเกมบ่อยๆ ที่จะมีแบบว่ากดย้ำๆซ้ำๆนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีการเบิ้ลนะคะ เลิศมากๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Magnetic ด้วยทุกคน Magnetic เนี่ยถ้าเอาจริงๆตามโดยทั่วๆไปเนาะราคาเขาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ แบบหลักหลายๆพันนะคะ แต่ว่าตัวนี้มาในราคาที่แบบจับต้องได้ทุกคนราคานะคะ จะอยู่ไม่เกิน 2,000 นะคะ ประมาณนี้เนาะยังไงใครนะคะ เล็งอยู่อยากลองจับต้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวแก้วนะคะ จะทิ้งลิงก์นะคะ ในการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างของคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามทาง Tsunami ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจนะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ เดี๋ยวแก้วจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา Tsunami นั่นเองนะคะ ที่ส่งคีย์บอร์ดดีๆแบบนี้นะคะ มาให้ทางเรารีวิวนะคะ แล้วก็ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย